ดวงชะตาราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาราศีสิงห์ ในเดือนมีนาคม 2568 นะครับ ราศีสิงห์เนี่ย เรื่องของ การงานก่อนนะครับการงานเนี่ยชาวราศีสิงห์นะ ก็จริงๆมีความ โดดเด่นอยู่นะคุณสามารถที่จะ แก้ปัญหาต่างๆได้นะครับเรื่องของการงานเนี่ยมีปัญหาอยู่บ้างนะแต่ก็สามารถแก้ได้คือแก้จบอะ งานบางอย่างของคุณเนี่ยมันจะเป็นการสิ้นสุดของบางอย่างแล้วก็ไปเริ่มต้นบางอย่าง นะจะเป็นแบบนี้การสิ้นสุดเริ่มต้น สิ้นสุดแล้วก็เริ่มต้นแก้ไขปัญหาไปนะครับแก้ปัญหา A เรียบร้อยปัญหา B มาอีกแก้ไปจบไปแล้วก็มาอีกมาเรื่อยๆแบบนี้ เพราะนั้นในช่วงนี้ถ้าราศีสิงห์คนไหน งานของคุณเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านชาวเมืองเขา <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ สมรูปดวงนะครับ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางด้วย นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปด้วยภาระหน้าที่การงาน หรือจะเป็นการเดินทางไป ท่องเที่ยว คุณอาจจะลางานไปแล้วก็พักผ่อนท่องเที่ยวหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ การเดินทางเนี่ยจะทำให้คุณได้เจอ มิตรใหม่ๆเจอเพื่อนเจอคนรู้จักใหม่ๆ อาจจะเป็นสังคมใหม่ๆด้วยนะครับก็จะได้พบเจอซึ่งสังคมนั้นเนี่ยก็ จะนำพาโอกาสดีๆแล้วก็ลาภผลดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยนะ การเดินทางเนี่ยจะทำให้คุณได้พบเจออะไร ที่มันดีๆอ่ะ หลายๆอย่างเลยนะครับ คราวนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ย ช่วงนี้จะมีเรื่องให้ต้อง ทำนะครับแล้วก็ คุณควรทำมันแบบรวดเร็วด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจการแก้ปัญหาเกี่ยวเรื่องของงานเรื่องของอาชีพ หรือแม้กระทั่ง เรื่องราวส่วนตัว ที่มันต้องอาศัยความรวดเร็วฉับไวในการตัดสินใจเนี่ย มันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามานะครับแล้วคุณก็ต้อง ตัดสินใจให้เร็วให้รวดเร็ว นะครับแล้วก็มุ่งมั่นด้วยนะ ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย เห็นได้ชัดว่าคุณมีความ เชื่อมั่นในตัวเอง มีความมุ่งมั่น ในการแก้ปัญหาในการทำอะไรก็ตามเนี่ย ในเรื่องส่วนตัวก็ตามในเรื่องอาชีพก็ตามเนี่ยคุณสามารถตัดสินใจแล้วก็ทำมันได้ดีเลย มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็ทำมันได้อย่างดี สิ่งต่างๆที่ทำไปเนี่ยสามารถทำได้ดีแล้วก็มั่นคงนะครับ จะแตกต่างกันนิดนึงในช่วงครึ่งเดือนหลังนะซึ่งครึ่งเดือนหลังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคุณอาจจะเจอปัญหาที่มัน เพิ่มมากขึ้น เจอสิ่งที่มันยากกว่าเดิมหน่อยนะครับ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันไม่โฟลว์เท่ากับครึ่งเดือนแรกเลยนะครับนะครึ่งเดือนหลังอาจจะเจอปัญหาที่ยากหน่อยนะครับ แต่คุณก็สามารถแก้ได้แหละนะครับสามารถแก้ได้แต่อาจจะต้อง ใช้การตัดสินใจที่ยากขึ้นเข้มข้นมากขึ้น ในการที่จะแก้ไขปัญหานั้น มันอาจจะไม่ง่ายเท่ากับครึ่งเดือนแรกเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องงานของคุณเนี่ย คุณยังมีความเก่งกล้าสามารถ ยังมี ความสามารถยังมี เขาเรียกว่า ทั้งภาวะผู้นำ แล้วก็ยังมีฤทธิ์มีเดช <laughs> ในการที่จะแก้ปัญหา เรื่องการงานอยู่พอสมควร ใครที่เป็นหัวหน้า ถ้าคุณทำงานแล้วมีบริวารมีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นช่วงที่แบบคุณจะได้โชว์ศักยภาพในการเป็นผู้นำ โชว์ให้กับลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณได้เห็นศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่เลย นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างาน ในเดือนมีนาคมนี้คือข่าวดี เพราะว่า จะเริ่มมีบทบาทในการช่วยเหลือผลักดัน อุปถัมภ์ ตัวคุณเพิ่มมากขึ้น ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงการได้รับการช่วยเหลือ อาจจะไม่ได้รู้สึกถึงการที่ว่าเจ้านายของคุณเนี่ยเขา support คุณนะ เขาคอยผลักดันเกื้อหนุนคุณนะ ซึ่งในความเป็นจริงเขาอาจจะช่วยคุณอยู่ห่างๆหรืออาจจะ เขาอาจจะยังไม่ถึงจังหวะที่เขาจะเข้ามา action อะไรได้ มากมาย แต่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้หลังวันที่11มีนาคม ดาวพฤหัสบดีโคจร เคลื่อนที่นะคือเดินหน้า สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับจะปรากฏชัดเจนมากขึ้น การที่คุณรู้สึกว่าโอ้เนี่ยเจ้านายเนี่ย ช่วยเหลือเรานะ เจ้านายผลักดันเรานะเขา support เรานะเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือ ก็สามารถที่ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยสามารถที่จะ action ออกหน้าได้มากขึ้นนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์บางคนอาจจะรู้สึกว่าอบอุ่นขึ้นนะรู้สึกว่าฉันไม่โดดเดี่ยวและฉันไม่ได้ถูกทิ้งไม่ได้ถูกลอยแพฉันมีพวกและอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับในเรื่องของสภาวะจิตใจ นะครับ เพราะฉะนั้นการงานของคุณเนี่ย ถึงมีปัญหาเนาะแต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ มันสามารถที่จะแก้ไขผ่านพ้นไปได้นะครับ คนที่จะโดดเด่นก็คือชาวราศีสิงห์ที่มีงานที่เกี่ยวกับ การเดินทางแล้วก็ต่างประเทศ จุดนี้จะโดดเด่นกว่าใครเลยนะครับโดดเด่นเลยนะครับใครที่แบบเฮ้ยมีการเดินทางต้องไปดูงานต่างประเทศหรือว่างานของคุณต้องเดินทางต่างประเทศอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเกิดผลดีนะอันนี้เกิดผลดีนะครับดาวมฤตยูก็อยู่ในภพการงานด้วย มฤตยูแปลว่าต่างประเทศนะครับ ก็ มีเกณฑ์ทั้งเรื่องของการเดินทางอะไรเงี้ยด้วยนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเรื่องการเงินนะ ชาวราศีสิงห์เรื่องการเงิน ครึ่งเดือนแรกนะบอกงี้ครึ่งเดือนแรกนะเป็นช่วงที่ ต้องรัดเข็มขัดแน่นๆเลยนะครับ คนที่ทำงานประจำ รายได้คุณเท่าเดิมอยู่ละ แต่รายจ่ายเนี่ยมันจะมาแบบมหาปลัยเลยนะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยควรที่จะ รัดเข็มขัดให้แน่น บริหารจัดการการเงินให้ดี เตรียมเงินทุนสำรองไว้ นะครับ อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย เยอะพอสมควร จะเป็นอย่างนี้ไปถึงประมาณวันที่16นะ พอหลังจากวันที่16เนี่ย ดาวการเงินโคจรสถิตเป็นเทวีโชค และก็เล็งดวงชะตา อยู่คู่กับดาวเสาร์เป็นคู่สมพล ความสามารถในการหาเงินของคุณเนี่ยมันจะเด่นขึ้นแบบหาตัวจับยากนะครับ พูดอย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำแล้วได้เงินเท่าเดิมทุกเดือน คุณก็ได้เงินเท่าเดิมทุกเดือนนั่นแหละ แต่รายจ่ายของคุณมันจะน้อยลงหรือคุณสามารถที่จะ บริหารจัดการ นะครับ การเงินของคุณได้ดีมากขึ้น ดีแบบดีมากๆนะครับ คุณอาจจะได้รับเงินอะไรฟุกๆสักอย่าง ไม่รู้แหละมันอาจจะเป็นโชคลาภ หรืออาจจะเป็นจ็อบพิเศษ อาชีพเสริมอะไรต่างๆมีโอกาสที่คุณจะได้เงินใหม่ๆเงินฟุกๆ <laughs> เพิ่มขึ้น จะหาเงินได้ดีขึ้น แน่นอนครับคนที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจเนี่ยจะยิ่งโดดเด่นนะครับ กว่าคนที่ทำงานประจำอีกเพราะว่าการค้าการขายเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ skill ของเราด้วยนะครับถ้าคุณมีทักษะ ในการค้าการขาย <coughs> ถ้าคุณมีทักษะในการค้าขายที่ดีอยู่แล้วเนี่ยครับจังหวะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นจังหวะที่ คุณจะค้าขายได้ดีหาเงินได้เก่ง มากๆเลยเหมือนเสือติดปีกเลยอาจจะต้องบอกว่าเป็นสิงห์ติดปีกเลยเพราะเวลาสีสิงห์นะครับ ดาวพุธเองเนี่ยจะสถิตเป็นเทวีโชคนะครับและเล็งลัคนาราศี คุณจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะครับ จริงๆแล้วไม่ค่อยแนะนำหรอก แต่ถามว่าร่วมหุ้นได้ไหมก็ทำได้ ในช่วงนี้ นะครับ สามารถร่วมลงทุนได้ นะครับโดยที่หุ้นส่วนของคุณจะมีบทบาทเป็นอย่างมากในความสำเร็จนะครับ การค้าการขายคุณจะพบเจอช่องทางใหม่ๆคุณจะสามารถบริหารจัดการ เรื่องเงินเงินทองทองได้อย่างไม่มีที่ติเลยนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะแปรเปลี่ยนไปแบบ ฟ้ากับเหวเลยกับครึ่งเดือนแรกนะครับการเงินการทองจะดีขึ้นมากนะการเงิน ไหลเข้านะครับถ้าคุณหาช่องทางใหม่ๆ คุณจะทำการค้าการขายคนที่ทำการค้าการขายอยากจะเพิ่ม product อยากจะเพิ่มสินค้าเพิ่มวิธีการ นะครับอยากจะหาแบบ คนมาช่วยขาย คุณอาจจะหา dealer มาอะไรเงี้ยโหทุกอย่าง มันดีมากๆคุณสามารถที่จะทำมันได้ หลังวันที่16มีนาคม โอกาสดีๆบรรยากาศดีๆแบบนี้มันจะอยู่ถึงวันที่11 เมษายนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับดูสินิดนึง11 เมษายนนะจำถูก <laughs> นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็จังหวะจะโคนของการดำเนินการต่างๆเนี่ยมันสำคัญ ถ้า คุณ จะไปลงทุนอะไรใหม่ๆคุณค้าขายอยู่เดิมเนี่ยคุณอยากจะเพิ่ม product ใหม่ๆคุณอยากจะเพิ่มวิธีการใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของมีนาคมเนี่ย มันยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์อะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ในทางกลับกัน พอถึงหลัง16มีนาคม คุณจะเห็นทุกอย่างมันเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วมันจะสร้างผลลัพธ์ผลตอบแทน มันจะรีเทิร์นกลับมาให้คุณแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยมันถือว่าดีมากๆเรื่องการเงินของคุณในครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคมเนี่ย คือถือว่าสุดยอดนะครับ มีโอกาสได้ออเดอร์ฟลุกๆได้แบบ ค้าขายแบบสินค้าแบบตัวที่ฟลุกๆแล้วมันเกิดฟลุกขายดี อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเรื่องโชคลาภก็มีนะครับเรื่องการเงินดีมากๆช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะครับ ต่อมาเรื่องความรักเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ย ดาวคู่ครองของคุณคือพระราหูครับ พระราหูเป็น อยู่ในมรณะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า ให้คุณแต่งกับงานถ้ายังดีกว่า <laughs> นะ สำหรับเอาเป็นว่าสำหรับคนที่ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วเนี่ย นะครับคุณไม่ต้องไปโฟกัสหรือซีเรียสอะไรกับเรื่องความรักมาก นะครับถ้าเขาใช่เขาอยู่กับคุณเองนะเขาไม่ไปไหนแต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่เนี่ยนะบอกได้เลยว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงวัดใจ เป็นช่วงที่วัดใจเลยเนี่ยพระราหูจะย้าย นะครับ ย้ายจากราศีมีนเนี่ยเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยในวันที่5พฤษภาคม เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องความรักเนี่ยสำหรับคุณนะ มันจะเริ่มเห็นชัด เห็นเป็นรูปเป็นร่างจริงๆจะชัดเจนจะมั่นคงจริงๆก็หลังวันที่5พฤษภาคม ก็คือราหูเนี่ยย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีแล้วเล็งลัคนาราศีคุณ คนก็อาจจะบอกว่าราหูเล็งลัคเนี่ยเป็นพินทุบาท ซึ่งมันก็ใช่ <laughs> น่าจะเกิดขึ้นในวันที่5พฤษภาคมนะ แต่สำหรับชาวราศีสิงห์แล้วนี่คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวเจ้าเรือนคู่ครองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอะไรซับซ้อนที่ให้เราต้องพูดอีกเยอะเลย นะครับคุณอาจจะได้คู่แต่คุณจะลุ่มหลงกับคู่ของคุณเป็นอย่างมากเลย นี่แหละสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นซึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะในตอนที่พระราหูยกย้ายเนี่ยนะอย่าลืมกดติดตามกันไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สำหรับราศีสิงห์แล้วเนี่ย ที่เขาบอกว่าราหูเล็งรักเป็นพินทุบาทเนี่ยจุดแตกหักจุดดวงแตกดวงร้าวเนี่ยมันส่งผลอย่างไร กับชาวราศีสิงห์กันแน่ว่ามันเป็นเกษตราธิบดีด้วยเข้มแข็งมั่นคงเห็นไหม นะมันมีความซับซ้อนอยู่ซึ่งยังไม่บอกในตอนนี้นะนั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังวันที่5พฤษภาคมนะครับเราเอาช่วงเดือนมีนาคมก่อนนะเพราะฉะนั้นเดือนมีนาคมเนี่ยดาวคู่ครองคุณยังตกเป็นตำแหน่งมรณะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนหรือว่าจะลงเอยได้นะครับให้คุณทำงานของคุณไปก่อนค้าขายของคุณไปก่อนเก็บเงินเก็บทองหาเงินหาทองไปก่อนนั่นคือสิ่งที่ สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณตอนนี้ อย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะครับ ทั้งคนมีคู่และยังไม่มีคู่นะถ้าคุณมีคู่แล้วคุณก็ คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ตามปกติ แต่ไม่ต้องไปแบบโอ้พยายามมากกว่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง หรือว่าแบบ ทำน้อยกว่าเดิมก็ไม่ดีนะครับ ส่วนคนโสดแน่นอนดูง่ายเลยคนโสดก็ระงับยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนถ้าคุณมีคนที่คุยอยู่แล้วสามารถคุยได้คุณคีปความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ได้แต่ว่า ควรรอความชัดเจน หลังวันที่5พฤษภาคมก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น ตราบใดที่ยังไม่ถึงวันที่5ความชัดเจนยังไม่บังเกิด มีโอกาสที่แผ่นเสียงมันจะตกร่อง <laughs> เข้าใจนะมีโอกาสที่แผ่นเสียงมันจะตกร่อง เพราะฉะนั้นรอให้ถึงวันที่5ก่อน ให้บทเพลงมันบรรเลงไปแบบ smooth แบบราบเรียบราบรื่นนะคุณจะเห็นถ้าเกิดเขายังอยู่แสดงว่านั่นใช่ <laughs> นึกออกไหม นะครับประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ สุขภาพนะสุขภาพราศีสิงห์โอ้โหระวังเลยปวดเมื่อยเนื้อตัวเรื่องนี้ปวดหลังปวดเอวปวดหัวเข่าปวดหัวปวดไมเกรนระวังความเครียด นะครับ เสาเล็งรักนี่เครียด บางคนอาจจะถึงขั้นซึมเศร้าไปก็มี นะครับบางทีมันมีเรื่องให้เครียดอะเนาะปวดหัวซีเรียสคิดไม่ตก นะบางทีก็ เครียดจนลงกระเพาะเลยนะ กับเรื่องของ โรคแบบผิวหนังเนี่ยก็มีนะ กล้ามเนื้อผิวหนังเนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อย สำหรับราศีสิงห์อันนี้เรื่องสุขภาพคุณ นะครับ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังในเดือน มีนาคมเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของ หลอดเลือดหรือสายตาเข้ามาด้วยนะ แหม ราศีสิงห์เนี่ยเดือนมีนาคมเนี่ย ถ้าคุณได้ไปโรงพยาบาลทีเดียวนะเหมาเลยนะ คุ้มเลยทีเดียวนะ <laughs> ก็มีหลายโรคนะขึ้นอยู่กับช่วงอายุด้วยนะ ไม่ใช่ว่าหมอแมนทายไปอย่างนี้แล้วบอกว่าโอ้โหเด็กเพิ่งเกิดราศีสิงห์อายุแบบ 5-6 ขวบเนี่ย จะเป็นแบบนี้ไหมนะบางทีก็ไม่ใช่ เด็ก 5-6 ขวบ 5-6 ขวบยังไม่รู้จักความเครียด กล้ามเนื้อยังไม่ได้แบบเป็นมัดที่แข็งแรง มันยังไม่ได้แบบเจ็บปวดกล้ามเนื้อ ยังไม่ได้เป็นอะไร แต่คนที่แก่แล้วอายุ 50-60 อาจจะมีอาการตามนี้นะครับขึ้นอยู่ช่วงวัยด้วย นะแต่ดวงดาวเนี่ย อาทิตย์เป็นมรณะเนี่ย ระวังสายตาระวังระบบเลือดระวังเรื่องหัวใจ นะครับ นั่นคือช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะ สายตาความดันระบบเลือดนะความดันคอเลสเตอรอลไขมันพวกนี้ ดูแลตัวเองนิดนึงนี่คือราศีสิงห์นะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภ ดาวโชคลาภเนี่ย ไปสถิตอยู่ในภพมรณะถามว่าเด่นไหมก็ เราก็ต้องตอบแบบไม่ตอแหลนะครับ ดาวโชคลาภมรณะครับไม่เด่น แล้วก็ เสื่อมด้วยเป็นนิดเสื่อมแล้วก็เป็นปราเกษตรคือไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีดีเลย <laughs> ไม่เฉพาะดาวโชคลาภนะ ดาวโชคลาภดาวพุธไงเพราะนั้นอ่ะก็ไม่เด่นอ่ะ ก็จะให้ทายยังไงแล้วก็มันไม่เด่นนะครับ แต่สิ่งน่าสนใจเนี่ยคือ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไปแต่16นี่เขา4โมงกว่าเลยนะ เพราะฉะนั้นหมอแมนไม่แน่ใจนะว่างวดวันที่16เนี่ยราศีสิงห์จะได้อานิสงส์ ของดาวพุธหรือเปล่าเพราะว่าดาวพุธเนี่ยยกย้าย ในวันที่16เนี่ยย้ายมาเป็นเทวีโชค แล้วก็เล็งราศีสิงห์เลย นะครับแต่คิดว่า ด้วย คุณภาพของเขาอาจจะยังไม่ได้แรงมากนะครับเพราะว่าย้ายมาปุ๊บก็มามนเลยคือมาหยุดนิ่ง <laughs> ยังไม่ได้แบบ เปล่งประกายอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ทายได้ว่าในเดือนมีนาคมนี้ ลัคนาราศีสิงห์ อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องโชคลาภ สักเท่าไหร่ ครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่อง การเงินแบบทำมาหากินนะ ไม่เป็นสองรองใครเลยนะสุดยอดเลยนะ เห็นไหม ต้องบอกงี้นะครับ ส่วนในเรื่องโชคลาภเนี่ยเอาจริงๆถ้าจะให้ดีนะ คุณไปเด่นพวก ลาภทางไกลอ่ะ เด่นหลังวันที่16ค่อยว่ากัน นะครับ ก็ลาภทางไกลบางทีโชคลาภจากเพื่อนบ้านนะเอาเป็นว่าเข้าใจกันแล้วกันชาวราศีสิงห์ก็ ใครที่ลุ้นแบบเพื่อนบ้านเนี่ย กินตำลาวมั่งไปเที่ยวเวียดนามมั่งอะไรเงี้ย อันนั้นแหละจะไปเด่นตรงนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นสลากไทยนะว่ากันตามตรง มันก็ดาวมันเดินมาไม่ทัน นะครับ นะก็โชคลาภก็ประมาณนั้นแล้วกัน <laughs> นี่คือทั้งหมดของราศีสิงห์ในเดือนมีนาคม2568ครับ